ขอพระบรมราชานุญาตถามเลยนะครับ ที่กระหม่อมมีภาพถ่ายกับท่านนายกท่านนักการเมืองหลายคนอาจจะทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขุ่นเคืองพระราชฤทัยกระหม่อมขอพระราชทานอภัยโทษด้วยนะครับ อาจจะทำให้
จะถ่ายกับใครเราเป็นวัยรุ่นเราจะไปถ่ายกับใครมันก็เป็นเรื่องของเราที่จะไปถ่ายกับใคร เราก็อยากถ่ายกับนักแสดงดาราอะไรเหมือนกันตอนเด็กๆก็อยากไปถ่ายเหมือนกัน ถ่ายคนดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรมันก็ของธรรมดา ไม่เห็นน่าเดือดร้อนอะไรเลยก็สบายใจได้
จะเป็นคำตอบที่กระหม่อมน้ำตาแทบไหลพุทธเจ้าค่ะคิดว่าจะได้คำตอบแบบนี้พุทธเจ้าค่ะ
เปิดใจให้กว้าง เปิดใจให้กว้าง แต่ นึกถึงประเทศชาติ แล้วก็ นึกถึงว่าสถาบันเนี่ย กับประเทศชาติสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้หรอก ก็เลยบอกไปดูรัชกาลที่9ท่านอุตส่าห์ทำมาให้ตั้ง70 กว่าปี พวกน้องๆเนี่ยบางทีก็ลืมท่านไป เพราะว่าแม้แต่รุ่นสมเด็จพระราชินีนี่ ก็เกิดไม่ทันที่จะเห็นท่านเยี่ยมราษฎร เพราะฉะนั้นมันขาดช่วงไปพวกน้องจะต้องไปช่วย ต่อช่วงไม่ให้มันขาดช่วงโดยไปศึกษา ไปหาเหตุผลไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อไปหาเหตุผลว่าท่านทำอะไรมา ผล หลายอย่างความมั่นคงถึงได้อยู่ถึงปัจจุบันนี้เมืองไทยไม่เหมือนเมืองลาวเมืองไทยไม่เหมือนเขมร คนเมืองไทยเนี่ย คนที่ไม่ดีเขาอยากจะได้เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ มันสะดวกมันสบายมันน่าอยู่ อะไรที่มันทำให้น่าอยู่ทำให้สะดวกสบาย แล้วประเทศไทยเราไม่เหมือนประเทศอื่นเรามีวัฒนธรรมเรามีประวัติศาสตร์ไปที่ไหนก็ ภูมิใจว่าเรามีวัฒนธรรมไทย ไปศึกษาดูไม่คลึกเกินไปหรอก